ก่อนหน้านี้นะครับได้อธิบายเรื่องของการเลือกพื้นที่ไปแล้วนะครับเราก็ต้องดูพื้นที่ที่มันเป็นที่ลุ่มนะครับมันเป็นที่ลุ่ม นะครับหรือมันไม่เป็นที่ลุ่มแต่เราจะต้องเป็นไงฮะ ทำยังไงให้ได้ให้น้ำลงมาในหลุมเราให้ได้นะครับไม่ให้มันหลากไปที่อื่นนะครับอันนี้เราเลือกแล้วถ้าใกล้ต้นไม้นะครับทุกท่านระวังนิดนึงก็คือถ้าเกิดว่าขุดเจอรากไม้รากใหญ่ๆเราควรเอาไว้นะครับและถ้าเกิดว่าจะขุดเราต้องดูว่า กิ่งไม้ครับชายไม้มันมาถึงตรงไหนนะครับรากมันน่าจะมาถึงประมาณนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกห่างมาหน่อย นะครับผมตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับเริ่มแรกเนี่ยนะครับเราก็จะต้องขีดเส้นก่อนเดี๋ยวพี่แก้วขีดเส้น นะครับ ฉบับครัวเรือนนะครับถ้าขุดไหวก็คือประมาณปากหลุมกว้างนะครับประมาณ1 เมตรคูณ1 เมตรนะครับลึกประมาณ1.50 เมตรนะครับหรือปากหลุมใหญ่กว่านั้นได้นะครับเป็น1.50 เมตรได้ขึ้นอยู่กับแรงการขุดแล้วก็ วัสดุที่เราเตรียมไว้นะครับว่ามันเพียงพอหรือเปล่านะครับตรงนี้ นะครับประมาณนี้นะครับเหลี่ยมก็ได้กลมก็ได้นะฮะจากนั้นก็ค่อยๆขุดนะครับ ค่อยๆขุดขึ้นนะครับตามที่ เราผมลืมไปผมสั่งผิดที่จริงต้องใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเวลาปักท่ออันนี้เราจะสาธิตว่าท่อเล็กท่อใหญ่ได้หมดเลยอันนี้เดี๋ยวอาจจะปัก2ท่อ 2ท่อ
แต่ว่าอากาศมันจะไม่ นั่นไม่ใช่ไงครับ
ประมาณนี้
เดี๋ยวก็เอาหินลงรองพื้นก่อน
เมตรหนึ่ง นะครับอันนี้ปากหลุมเนี่ยเราจะขุดประมาณเมตรนะครับถึง1.50 เมตรประมาณนี้นะครับอันนี้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ นะ นี้นะครับก็คือเราใส่เศษนะครับเศษอิฐเศษหินนะครับที่ เราเก็บมาด้านข้างนี้นะครับก็คือทุกท่านสามารถหาเศษอะไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาใส่ได้เลยนะครับเศษแก้วเศษอะไรอย่างเงี้ยครับได้นะครับเศษอิฐเศษหินนะครับแต่ทีนี้ว่าใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเมื่อกี้ พี่ลูกแก้วกับ อาจารย์นิดเนี่ยนะครับได้ลงไปจับอยู่นะครับเพื่อที่จะให้ ดูแล้วมันเข้าที่เข้าทางนะครับท่อมันจะต้องตรงนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามเนาะ นะครับ แล้วก็ ปกติเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอาหินเกล็ดเนี่ยโรยเพื่อความสวยงามใส่ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่า ทุกท่านไม่มีหินเกล็ดเนี่ย เราก็เอาหินที่เรามีครับวางได้เลยนะครับไม่ซีเรียสนะครับอันนี้เพื่อความสวยงามอันนี้เราสั่งมาได้นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่มี option เสริมนะครับก็คือเราจะมีวงบ่อเนี่ยฮะใส่เพื่อป้องกันปากหลุมมันพังนะครับตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าทุกท่านไม่มี นะครับไม่ต้องซื้อวงบ่อมา ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับไม่ได้ซีเรียสผมมีอีกอันหนึ่งที่ทำไว้ก็คือ ใช้หญ้าแฝกนะครับปลูกรอบบ่อก็ได้เพื่อป้องกันการพังทลายของดินได้ด้วย นะครับหญ้าแฝกที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านพยายามส่งเสริมให้เราไปใช้ป้องกันการพังทลายของดินนะครับและก็เพื่อการอนุรักษ์น้ำอนุรักษ์ดินนะครับตรงนี้แล้วก็หญ้าแฝกเนี่ยถ้าปลูกเนี่ยนะครับปลูกชิดเลยนะครับมันยังช่วยกรองตะกอนเนี่ยนะครับก่อนที่จะ ไหลเนี่ยก่อนที่จะน้ำไหลลงไหนลงสู่บ่อเนี่ยมันช่วยกรองดักตะกอนดักอะไรได้ด้วยนะครับเศษไม้เศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้นะครับแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเราจะใส่ไอ้ตัวนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าทุกท่านไปทำไม่ต้องใส่ก็ได้ นะครับไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียสนะครับตรงนี้ อ่ะโอเคดังนั้นเดี๋ยวจะยกใส่เนาะ ที่ทุกท่านดูนะครับท่อที่จริงเตี้ยกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าป้องกันสะดุดนะบางคนก็เอา3ทางมาใส่ตรงนี้ครอบอีกทีนึง
เออเดี๋ยวต้องตัด
ครับตัดครอบ
เดี๋ยวตัดแล้วไปครอบอีก
หรือไม่นั้นก็ป้องกันสะดุด
เอารี่มากด
นะถ้าเรามีอะไรอ่ะ กระทงกระถางต้นไม้หรืออะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะเอามาวางได้แต่ว่าต้องให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับอันนี้มันอาจจะเอาน้ำลงไปมันอาจจะมีทรุดยุบอีกนะครับตรงเนี้ยนะครับ หรือเราเอาอะไรอ่ะ หินอะไรมาประดับก็ได้แล้วแต่ที่เป็นหินก้อนใหญ่ๆหรือไม้อะไรเนี้ยครับจับเป็นสวนหย่อม แต่ว่าเป็นไงครับข้างใต้ก็คือเป็น ธนาคารน้ำอยู่อะไรเงี้ยครับก็ได้เหมือนกัน นะครับตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราจัดปิดเต็มหมดเลยเนี่ยเวลาเป็นท่านเน้นอาจจะยากนิดนึง <laughs> นะก็ต้องดูเอานะครับว่ายังไง นะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์นี้ลองเติมน้ำดู
แล้วข้างบนตรงนี้ครับอาจจะใช้เป็นรีดสีฟ้าที่เราทำแล้วเหลือก็ได้ครับเอามาคลุมไว้เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นท่ออากาศถ้าเกิดสมมติเด็กบางคนอาจจะเอานู่นนี่นั่นไปหยอดจนมันตันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของธนาคารน้ำใต้ดินนะลดลง
ได้ครับอาจจะต้องหาอะไรอุดหรือสามทางอะไรเงี้ยครับ
นะครับ
ไปแล้วนะครับกับการ ทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับอันนี้เราสาธิตให้ดูนะครับ ทุกท่านเห็นได้ว่าเนี่ยธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยเราสามารถ ทำกันในสมาชิกในครอบครัวได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปจ้างหรือ ทำอะไรที่ต้องเสียเงินนะครับตรงนี้นะครับวัสดุเราก็เก็บ สะสมไว้ก็ได้ครับเพื่อที่จะเอามาทำแล้วก็วางแผนไว้ว่าเราจะทำตรงไหนบ้างนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าการทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายนอกจากที่ผมกับท่านอาจารย์นิดพูดนะครับแล้วก็พื้นที่นี้ครับที่เรามาทำการสาธิตเนี่ยนะครับ มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆมากมายเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผอ.นิคม นะครับพูดเชิญชวนทุกท่านนิดนึงนะครับในการที่จะมาเยี่ยมชมได้นะครับตรงนี้
ครับขอบคุณดรบอยดรนิดนะครับในส่วนของเรียนสาธิตนะครับ มีพื้นที่เรียนรู้มากมายเลยนะครับอย่างที่ท่านเห็นด้านหลังนะครับก็จะเป็นโคกหนองนานะครับซึ่งเราได้ทำกิจกรรมดำนา ตามแนวกสิกรรมธรรมชาตินะครับโดยไม่ใช้สารเคมีไปเมื่อวันที่ 16 มีนาที่ผ่านมานะครับ และคาดว่า ข้าวจะตั้งท้องแล้วก็พร้อมเกี่ยวได้ประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะครับถึงตอนนั้นก็จะมีกิจกรรมการ ทำขวัญข้าวและเกี่ยวข้าวนะครับโดยสำนักศิลปวัฒนธรรมจะมาบูรณาการจัดการเรียนการสอนที่นี่ด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีอีกหลายจุดนะครับด้านหลังป่า5ระดับที่กำลังวางแพลตฟอร์มกันอยู่โดยดร.บอยดร.นิดแล้วก็ หลังสุดนะครับยังมีแก้มลิงด้วยนะครับมันที่นี่แหล่งเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริมีครบถ้วนนะครับส่วนที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นป่าตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชหรือของอพวชนะครับซึ่ง โรงเรียนสาธิตมีแหล่งเรียนรู้พร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนต่อไปและยิ่งต่อไปในอนาคตนะโครงการที่อาจารย์บอยกับอาจารย์นิดนะครับนำมาสู่เรียนสาธิตคือโครงการชุมชนต้นแบบนะครับแหล่งเรียนรู้9+1นะครับก็จะทำให้โรงเรียนสาธิตมีความพร้อมนะครับในการเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นต้นแบบให้กับชุมชนจริงๆครับผม
ครับส่วนน้ำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับที่เราทำกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเติมนะครับสู่ระบบคลองไส้ไก่ที่ท่านผอ.นิคมทำไว้นะฮะแล้วเราจะพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าเมื่อเราเก็บน้ำได้เนี่ยนะครับทุกหยดที่ตกเนี่ยนะครับ นาข้าวเนี่ยของเรียนสาธิตเนี่ยครับ สามารถทำได้ทั้งปีถูกไหมครับท่านผอ.เดี๋ยวเราพิสูจน์ให้เห็นนะครับทำได้ทั้งปีแน่นอนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ในการที่จะ ทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับเพื่อการอุปโภคและบริโภคต่อไปครับผม
สวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ